ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมชินวัฒน์ หาบุญคาด วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพบกับท่านผู้ชมผู้ฟัง ซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะครับ ในขณะที่ท่าน ฟังอยู่นี้เนี่ยเป็นวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2554 เมื่อวานนี้นะครับก็เกิดเหตุการณ์ในระหว่าง ทหารไทย กับทหารกัมพูชา ได้ปะทะกัน นะครับ อยู่ ถ้าเขตในเขตประเทศไทยก็คือที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ตรงกับ วัดแก้วสุขาคีรีสวาระ นะครับ ก็เนื่องจากว่าทหารไทย ได้นำรถแมคโคร นะฮะ ทำทางขึ้นไปแล้วก็จะนำไปที่วัดแก้วสุขาคีรีสวาระ ซึ่งก็เป็นกรณีพิพาทกันอยู่ว่าวัดนี้ตั้งอยู่ในดินแดนของใคร ถ้าไปฟังกลุ่มพันธมิตรกลุ่มพันธมิตรก็บอกว่าเป็นดินแดนประเทศไทย นะต่างคนก็ต่างเอาไปธงไปปักกัน กัมพูชาก็ปัก ไทยเห็นท่าจะน้อยหน้าก็เอาธงไปปักเหมือนกัน นี่แหละครับก็เลยเกิดเหตุปะทะกันขึ้นเมื่อวานนี้ นะ การปะทะกันนั้นเนี่ยเราคงจะไม่ต้องพูดว่า ใคร ชนะหรือแพ้ นะความพ่ายแพ้เกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าฝ่ายไทยหรือฝ่ายกัมพูชา ฝ่ายไทยก็เกิดการสูญเสีย ที่หมู่บ้านภูมิตรอน ที่ มอผาอีแดง ที่ซึ่งเป็นในเขตประเทศไทย พี่น้องประชาชนในย่านนั้นแถวนั้นเนี่ยนะครับบ้านเรือนถูกไฟเผาที่จริงไฟก็ไม่ได้เกิดจากการจุดไฟเผาแต่ว่าเกิดจากการ ถูกลูกปืนใหญ่ ยิงมาตกแล้วก็เกิดไฟขึ้น มีพี่น้องบาดเจ็บ และก็เสียชีวิต ทั้งคนไทยและก็คนกัมพูชา นี่คือผลเสียที่เกิดขึ้น คราวนี้ถ้าหากว่า จะให้พวกเราเข้าใจว่า มันเกิดมาจากไหน ทำไมจะต้องไปทำอย่างนั้นด้วยล่ะทำไมจะต้องปะทะกันด้วย ทั้งที่เรามีข้อตกลงกันอยู่แล้วว่าจะต้องจบลงด้วยการเจรจา นะต่างคนต่างเจรจากันร่วมกันเจรจาแล้วก็จนกระทั่งพอใจแล้ว ก็ตกลงกัน แต่ทำไมจึงไปชิงสุกก่อนห่าม ไปเกิดการปะทะกันเกิดขึ้น นะครับ ก็คงจะ ต้องบอกกับท่านผู้ฟังบอกกับทุกท่านพี่น้องทุกท่านว่า ตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ซึ่งการนำของนายสนธิลิ้มทองกุลและก็คณะ รวมทั้งพี่น้อง ผู้ฟังที่เข้าไปร่วมรับฟังในเวทีพันธมิตรที่ตั้งอยู่ที่สะพานมัฆวาน นะท่านคงจะจำได้ว่า พันธมิตรเขาเรียกร้อง อยู่ 2-3 ข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งเขาก็เรียกร้องว่า ให้กัมพูชาปล่อยตัวคนไทย ที่ยังถูกศาลตัดสินให้จำคุกก็คือนายวีระ สมความคิดและก็นางสาวราตรี ที่ถูกจำคุกคนละ8 ปีกับ6 ปี ซึ่งทางกลุ่มพันธมิตร ก็ไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลกัมพูชา ประการต่อมานะครับกลุ่มพันธมิตร ก็เรียกร้องให้รัฐบาลไทยยกเลิก MOU 43 รวมทั้งให้ผลักดันพี่น้องชาวกัมพูชาที่อยู่ในเขตพื้นที่ทับซ้อน ที่ว่า 4.6 ตารางกิโลเมตรอะไรต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นจนกระทั่งปะทะกัน คราวนี้ผมอยากจะบอกกับพี่น้อง คนไทยเรา หรือพี่น้องที่ไหนก็ตามว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกเคยพูดประจำว่า เราจะต้องมาตกลงกันด้วยสันติวิธี ก็คือจะไม่ทำให้เกิดสงคราม แต่ว่าทำไมเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทหารไทย จึงได้บุกเข้าไปที่วัดแก้วสุขาคีรีสวระ นะฮะ ลักษณะคล้ายๆว่าจะไปรื้อวัดเขา นะ จนกระทั่งเกิดการปะทะกัน ในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการที่จะเป็นการปกป้องดินแดน นะไม่เป็นการที่จะเรียกว่าคลั่งชาติที่จะต้องรักษาชาติรักษาดินแดน แต่ท่าน พี่น้องทราบไหมครับว่าเหตุที่จะต้องทำ ก็เนื่องจากว่ากลุ่มพันธมิตรกดดันรัฐบาลกดดันกองทัพ ให้เกิดสงคราม ฉะนั้นเนี่ย รัฐบาลและก็กองทัพ ก็จึงสนองตอบกลุ่มพันธมิตร เพื่อที่จะได้บอกว่านี่ รัฐบาลก็ทำแล้ว กองทัพก็ทำแล้ว เพียงสนองตอบกับคนกลุ่มเดียวกลุ่มเล็กๆนะเป็นชนกลุ่มน้อยของประเทศ แต่ รัฐบาลก็ดีกองทัพก็ดี รับเอานโยบายหรือรับเอาข้อเรียกร้องของกลุ่มพันธมิตร แล้วก็ไป ทำสงครามหรือที่เรียกว่าปะทะกันนั่นเอง นะ ผลที่ได้จากการกระทำครั้งนี้ของรัฐบาล ซึ่งมีพันธมิตรเป็นผู้ที่จุดชนวนต้นเหตุ ผลที่ได้รับคือพี่น้องที่อยู่ตามแนวชายแดน วันนี้ไม่เฉพาะแต่ตรงที่ ชายแดนที่ อยู่ตรงที่ได้ปะทะกันก็คือ ชายแดนที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ตลอดแนวชายแดนที่ติดกับประเทศกัมพูชา เดือดร้อนทั้งหมด นะครับถ้าหากว่าการปะทะกันยังยืดเยื้อต่อไป ก็จะเกิดการปิดด่านปิดพรมแดน นะพี่น้องที่เขาทำมาหากินค้าขาย อยู่ตามแนวชายแดน ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่า พี่น้องทั้งไทยและก็พี่น้องกัมพูชา ที่เขาทำมาค้าขายกันอยู่ ต่างซื้อต่างขายซึ่งกันและกันอยู่ เลี้ยงชีวิตมาชั่วนาตาปี อยู่กันอย่างมีความผาสุก เขาเรียกว่าหมูไปไก่มากันเลยทีเดียว แต่วันนี้ถ้าปิดด่านปิดพรมแดนค้าไม่ได้ขายไม่ออก พี่น้องที่เขาทำมาหากินอยู่ชายแดน เขาจะทำอย่างไร เขาจะไปทำอะไรกิน อย่าว่าแต่พี่น้องที่ค้าที่ขาย พี่น้องของเรา ที่เป็นเกษตรกรทำไร่ไถนาวันนี้ต้องลงไปอยู่ในหลุมบังเกอร์ วันนี้ต้องหอบลูกหอบหลานหนี วันนี้ต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือนวันนี้ไม่มีบ้านเรือนถูก ภัยสงคราม ถูกไฟเผาหมดแล้ว นะวันนี้โรงเรียน ที่ภูสลอน ก็ถูกไฟไหม้ไปหมดแล้ว สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ ถามว่า เราได้หรือเราเสีย ถ้าจะบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ย เราจะได้ดินแดนคืนตามที่พันธมิตรกล่าวอ้าง ก็หาไม่ครับ นะ ตามที่พันธมิตรได้กล่าวอ้างว่าจะต้องพื้นที่อันนั้นเป็นของเรา เราไม่เอาแผนที่ฝรั่งเศสเราไม่เอา อัตราส่วน1 ต่อ 200,000 เราต้องเอา สันปันนะ ก็ยังเป็นกรณีพิพาทกันต่อ แล้วถ้าหากว่ามายิงกันอีก มันก็ไม่ได้หมายความว่ากัมพูชาเขาก็จะต้องยอมให้ตามที่เราต้องการ ก็หาไม่ อย่างไรก็ต้องทำสงครามกันยืดเยื้อต่อไป และผลที่ได้รับคือความเสียหาย พี่น้องที่ไปนั่งรวมกับกลุ่มพันธมิตรที่ไปตบมือให้กำลังใจ เช้านี้ผมเห็นรำวงกันอย่างสนุกสนานทั้งที่พี่น้องที่อยู่ชายแดน เดือดร้อนบาดเจ็บล้มตายบ้านเรือนถูกไฟไหม้ไฟเผา ต้องลงไปอยู่ใน ท่านภูมิใจนะครับ สิ่งที่ผมกล่าวมานี้นั้นโดยสรุปวันนี้ก็คือว่าที่กองทัพทำไปนั้นไม่ได้ทำเพื่อปกป้องดินแดนแต่ทำเพื่อปกป้องคำขอร้องของกลุ่มพันธมิตร เพื่อโชว์ออฟให้พันธมิตรเห็นว่ารัฐบาลไทยก็ทำแล้ว กองทัพไทยก็ทำแล้วแต่ความเสียหายเกิดขึ้นครับวันนี้ก็คงจะพูดแค่นี้ก่อน เรามีโอกาสก็คงจะได้พูดคุยกันต่อ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ